ธรรมชาติในอุทยานแห่งชาติเขาสก ขึ้นชื่อว่าเป็นขุนเขาแห่งป่าฝน ป่าดิบชื้นผืนใหญ่ที่สุดของภาคใต้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ โดยเฉพาะในลำน้ำคลองสกที่ไหลผ่านป่าไม้ ประกอบไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด และลักษณะของคลองที่มีความคดเคี้ยว มีความลึกไม่มากนัก เหมาะแก่การทำกิจกรรมล่องห่วงยาง ซึ่งเป็นกิจกรรมประเภทกึ่งพักผ่อนหย่อนใจและผจญภัย สร้างความเพลิดเพลินให้แก่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานี ได้จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ กระตุ้นการท่องเที่ยว ภายใต้โครงการเที่ยวเฟี้ยววันธรรมดาแอทสุราษฎร์ธานี ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ได้จัดทำเป็นเส้นทางเชื่อมโยงกับอีกหลายแหล่งท่องเที่ยว ที่มีความน่าสนใจ เป็นการสร้างการรับรู้และเชิญชวนนักท่องเที่ยวผ่านสื่อในทุกช่องทาง ให้เข้ามาสัมผัสธรรมชาติของป่าฝน
ในส่วนของกิจกรรมล่องห่วงยางเขาสกนะคะถือเป็นกิจกรรมที่ ไม่พลาดเมื่อมาที่อุทยานแห่งชาติเขาสกนะคะนี่คือการเปิดฤดูการท่องเที่ยวของเขาสกนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวเขาสกแล้วกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่จะไม่พลาดนั่นคือการล่องห่วงยางนะคะมากันได้เลยนะคะเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเหมาะสำหรับเล่นน้ำมากๆนะคะวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์พักผ่อนกับครอบครัวนี่คือกิจกรรมที่จะเราสามารถที่จะเรียนรู้ร่วมกันได้การล่องห่วงยางแต่ละครั้งนะคะบรรยากาศซ้ายขวานะคะเราก็จะชมความงดงามของธรรมชาติมีต้นไม้ต่างๆนะคะหรือว่ามีสัตว์ที่เราอาจจะไม่เคยเห็นนะเราจะได้ว้าวระหว่างจุดระหว่างทางแล้วก็มีการพักเล่นน้ำระหว่างทางด้วยนี่คือกิจกรรมหนึ่ง ที่จะไม่พลาดเมื่อมาอุทยานแห่งชาติเขาสกค่ะ
โดยกิจกรรมล่องห่วงยางเขาสก สามารถเล่นได้ตลอดทั้งปี นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสความตื่นเต้นและชมธรรมชาติ วิถีชีวิตของสัตว์ป่า ตลอดเส้นทางการล่องห่วงยาง มีระยะทาง สี่ กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที สามารถลงเล่นน้ำระหว่างทางได้ อีกทั้งยังล่องผ่านหน้าผาหิน เป็นความงดงามของธรรมชาติอย่างแท้จริง และยังได้สัมผัสวิถีชุมชน กินข้าวริมคลองซึ่งเป็นข้าวที่หุงด้วยกระบอกไม้ไผ่ ห่อกับใบเร็ด และปิ้งย่างสไตล์ bamboo cooking เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของการท่องเที่ยวเขาสก ในช่วงการเริ่มเข้าสู่ฤดูฝน ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว มีความพร้อมและมีศักยภาพ ให้บริการอย่างมีคุณภาพได้มาตรฐาน นักท่องเที่ยวสามารถมั่นใจได้ว่าการล่องห่วงยางมีความปลอดภัย รวมถึงส่วนราชการในพื้นที่อำเภอพนมได้เล็งเห็นถึงความปลอดภัยในทุกด้าน มีมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด และพร้อมเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้อนรับนักท่องเที่ยว
อำเภอพนมเราก็มีความพร้อมนะครับโดยเฉพาะที่ อุทยานแห่งชาติเขาสกหรือคลองศกนะในพื้นที่ตำบลคลองศกแห่งนี้นะครับ ก็ นับตั้งแต่ ปลายเดือนกันยาเป็นต้นไปนะครับ ทาง เราซึ่งเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว พื้นที่สำคัญ หนึ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เราพื้นที่อำเภอพนมเราเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นพื้นที่ภูเขาสูงหมอกสวยน้ำใสนะครับแล้วก็อุณหภูมิเย็นสบายทั้งปีนะครับจะมีปัญหาช่วงฝนตกในฤดูฝนนิดหน่อยนะครับแต่เราก็มีการแจ้งเตือนภัยนะครับโดยมีผู้ประกอบการนักธุรกิจทางสมาคมนักธุรกิจนะชมรมท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ในส่วนของทางราชการเนี่ยนะฮะก็ได้มีการประกาศเตือนมาถึงอุทยาน โดยตลอดนะครับนะฮะในช่วงที่ช่วงไหนที่ ล่องห่วงยางได้ล่องแพได้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นก็มีท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับเรามีมาตรการเคร่งครัดนะครับในเรื่องของการล่องห่วงยางเนี่ยนะฮะก็จะให้ทุกท่านเนี่ยต้องสวมชูชีพนะครับอันนี้เป็นมาตรการที่ท่านผู้ว่าก็กำชับทุกอุทยานนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับทั้งชาวไทยในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ พวกเราพร้อมที่จะให้บริการนะครับ
นักท่องเที่ยวท่านใดสนใจ อยากสัมผัสธรรมชาติ ขุนเขาแห่งป่าฝน และความตื่นเต้นท้าทายในสายน้ำคลองศก ต้องไม่พลาดกิจกรรมล่องห่วงยางเขาศก เที่ยววันธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ต้องมาสุราษฎร์ธานี ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ กัญญาณัฐตะวันลิขิต ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี